ใครๆก็อยากได้บ้านดีๆ อยู่แล้วสบาย ไม่เกิดปัญหาจุกจิกกวนใจ เราเองก็มีศักยภาพพอที่จะทำได้ค่ะ ก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำบ้านที่ดีที่สุดให้ได้ ตานะคะ พินนาราวิมุล เป็น CEO ของ MASTER HOME บริษัทรับเหมาต่อเติมบ้านอย่างครบวงจรค่ะ มันเริ่มขึ้นจากเรามีโอกาสเข้าไปช่วยดูบ้านเพื่อนค่ะ ตอนที่มันเกิดปัญหา แล้วเราเห็นเขาทุกข์ใจมาก เราก็เลยตั้งใจที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้มันดีที่สุด แล้วบ้านก็ออกมาดีอย่างที่คิดเลยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันอิ่มใจนะคะ เวลาเห็นคนที่เขาอยู่บ้านอย่างมีความสุข ตาก็เลยคิดว่าแบบนี้เราก็ทำได้สิ ก็เลยลองดูสักตั้ง เลยสร้าง MASTER HOME ขึ้นมา บริษัท MASTER HOME เราตั้งมั่นเลยว่าเราทำงานอย่างจริงใจ ตรงไปตรงมา ไม่เอาเปรียบลูกค้า ช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าอย่างเต็มที่ จนได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเสมอมา การทำบ้านไม่ได้มีโอกาสทำบ่อยๆ MASTER HOME ให้บริการรับเหมาต่อเติมบ้านอย่างครบวงจร มีทั้งห้องครัว หลังคาโรงรถ กันศาสตร์ ห้องซักรีด พื้นที่ซักล้าง ห้องอเนกประสงค์ หรือมุมพักผ่อนภายนอกบ้าน แล้วแต่ลูกค้าอยากจะต่อเติมส่วนไหน นัดคุย ดีไซน์แบบ เสร็จแล้วก็มาปรับจูนให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ตาตั้งใจมากเลยค่ะ เรียนรู้งานทุกขั้นตอนแบบลงมือเอง ไม่ได้นั่งชี้นิ้ว ไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจงาน เช่นงานโครงสร้าง งานสถาปัตย์ งานระบบ หรือแม้กระทั่งก่ออิฐ ฉาบปูน ปูกระเบื้อง ก็ต้องทำให้เป็น อยากขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจ เป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไป ด้วยทีมงานที่เป็นช่างของบริษัทเอง งานจึงเสร็จไวตามกำหนด และไม่เคยมีปัญหาช่างทิ้งงาน มากกว่าพันหลัง วันนี้ตาได้พิสูจน์แล้วว่า เราสร้าง MASTER HOME ขึ้นมา ให้มีศักยภาพได้อย่างที่เราหวังไว้จริง ๆ ค่ะ
MASTER HOME ต่อเติมฝันในแบบของคุณ